อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการรวมไฟล์ PDF นะครับ โดยใช้เว็บออนไลน์นะครับ เว็บนี้มีชื่อว่าเว็บ หนึ่งสองสาม แอป ดอท คอม นะครับอ่าก็เข้าไปที่เว็บนี้กันนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ ไปที่ PDF Tool นะครับ เลือกคำว่ารวมนะครับผม อ่ารวม นะครับ ก็คือการรวมเอา PDF หลายไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวกันนะอย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดาย นะหลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกไฟล์ครับ แล้วก็หาไฟล์ PDF ที่เราต้องการรวมให้มันเป็นไฟล์เดียวกัน นะครับสมมติว่าผมจะเอาสองไฟล์นี้นะครับ ใครมีหลายไฟล์ก็สามารถเลือกได้หลายไฟล์นะครับ วิธีการเลือกนะครับก็ คลิกเลือกไฟล์หนึ่งไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกอีกไฟล์หนึ่งแบบนี้ นะครับสองไฟล์อ่ะว่าเอาอีกไฟล์หนึ่งเป็นสามไฟล์นะครับให้เรากด Ctrl ค้างนะครับ เวลาเราจะเลือกหลายๆไฟล์นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กด Open ครับ อ่ามันก็จะได้ สามไฟล์นะครับ แต่เราจะรวมให้มันเป็น หนึ่ง PDF นะครับ อ่าหรือเราต้องการเพิ่มไฟล์ไหนแล้วก็คลิกเพิ่มไฟล์อีกก็ได้นะครับ เมื่อเรา เราต้องการประมาณนี้นะครับ เราก็กดรวมนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ PDF ได้รับการรวมกันแล้ว กดดาวน์โหลดดูครับ อ่าแล้วทำการเปิดดูครับ เปิดดูดิครับว่า PDF ของเราถูกรวมเป็นไฟล์เดียวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยครับผม ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ